สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาชมที่ดินแปลง C2 นะคะ เนื้อที่ 295 ตาร.วานะคะ ราคาตาร.วาละ 7,000 บาทนะคะ อยู่ติดถนนนย3022 นะคะ องครักษ์นครนายกนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในแปลงที่ดินนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขายสดเท่านั้นนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ สนใจค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ เนื้อที่ 295 ตาร.วา ราคาตาร.วาละ 7,000 บาทนะคะ สนใจนัดชมที่ดินได้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ หน้าแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้กับวัดธรรมสโรธาวนารามนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ หากปรับถมนะคะจะสวยงามมากๆเลยนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางเลยนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ